สวัสดีครับพบกับผมนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชนะครับ กับหนุ่มอารมณ์ดีนะครับ แต่ผิวดำไปหน่อยนะครับ วันนี้นะครับทิดอึ่งจะพามาเที่ยวชมนะครับ ที่สวยๆนะครับ เป็นแปลงแบ่งล็อกนะครับ อยู่ที่ ตำบลหนองประดูนะครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนี่ได้วิวภูเขาที่สวยเลยนะครับ วิวภูเขาเนี่ยเกือบล้อมรอบเลยนะเห็นไหม นะครับแบ่งล็อกนี่ก็มี2ไร่ครึ่งนะครับ ที่ยังเหลือนะ2ไร่ครึ่งแล้วก็2ไร่นะครับ เหลือ A5 กับ A7 นะครับ A6 ไปแล้ว นะครับ แล้วก็จะมีแปลงใหญ่นะครับ17ไร่นะครับ17ไร่ก็ยังอยู่เนี่ยทางด้านนี้ นี่ครับที่มีป่ายูคาเนี่ยครับเป็น17ไร่นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ แปลงหนึ่ง แล้วก็เหลือ2ไร่ครึ่ง แล้วก็2ไร่ นะครับ นี่ราคานะครับ ราคาไร่ละ 350,000 บาทนี่นะครับขอบเขต เห็นไหมเขารังวัดเรียบร้อยแล้ว นะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ30 เมตร นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยาวไปโน่นนะครับ แล้วก็จะมีถนนด้วยถนนนะครับ เป็นถนน หินคลุกตอนนี้นะ ยาวสุดเลยนะครับ แต่ละล็อกเนี่ยล็อก2ไร่ครึ่งเนี่ยหน้ากว้าง30 เมตร ลึกเข้าไปประมาณ120 เมตร นู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมทางด้านในนะครับ เห็นไหมดูวิวภูเขา วันนี้แดดแรงมากนะครับ ข้อเสียก็มี ข้อเสียคือถนนเนี่ย นะครับ เป็นถนนลูกรัง นะครับ แต่ว่าข้อดีมีเยอะครับ ไฟฟ้ามีนะครับ แล้วก็ได้ภูเขา สวยๆด้วยนะครับ เราหันหน้านะครับ ทางขวามือท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ช่วงเนี้ยประมาณนี้นะครับ จะเป็นด้านทิศเหนือนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ทางในก็จะเป็นหมู่บ้านอีกนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ห่างจาก อำเภอเลาขวัญเนี่ย40 กิโล นะครับ ห่างจากกาญจนบุรีเนี่ย65 กิโลนะครับ เซ็นทรัลเวสเกต120 กิโลนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับเดินมาทางมาเขาเรียกอะไร ถนน เข้าอำเภออูทองอ่ะนะครับ มาจากอำเภออูทอง ก็ประมาณ13 กิโลก็ถึงพื้นที่แล้วนะครับ ไม่งงเนาะไม่งงนะครับ แดดมันร้อนนะครับ เริ่มจะ สับสนแล้ววันนี้นะครับ นะครับเนี่ยแปลงที่เหลือนะครับ A5 นะครับ2ไร่2งานนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 880,000 เนาะ เนี่ยโดยประมาณนะ ครับแล้วก็ A7 นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทนะครับเพราะว่า2ไร่เศษๆนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับขอชมพื้นที่กับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชได้ทุกวันเลยนะครับ โฉนดนะครับโฉนดเป็นโฉนดคุดแดง นะครับ หลายๆท่านถามว่าเอ๊ะน้ำจะท่วมไหมนะครับ พื้นที่นี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับสูงกว่าระดับน้ำนะครับ56 เมตร โอ้โหนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นี่ถนนนะครับถนนหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6 เมตร หน้ากว้างของถนนนะ จากหลักแดงเนี้ย นะครับไป ถึงหลักนะครับริมรั้วแปลงที่เห็นนี่ที่ล้อมรั้วนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต อันนี้3 ไร่กว่าๆมีคนจับจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับล้อมรั้วแล้ว นะครับ หลายๆท่านอาจจะพลาดไปนะครับ ก็ ท่านไหนสนใจก็เข้ามานะครับเข้ามาติดตามเข้ามาชมกันนะครับเนี่ย เห็นไหม หลายวันแล้วฝนมันตกลงมานะครับเนี่ย ก็ ดินฟูดีจังเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม ล็อกที่7ด้วยล็อกที่9ก็ไปแล้วนะครับ ล็อก4ล็อก6ล็อก8ล็อก9ไปแล้วนะครับ ยังเหลือล็อก แปลงหนึ่งใหญ่ๆนะครับ17 ไร่แล้วก็2 ไร่2 งาน แล้วก็2 ไร่นะครับ นะครับ2 ไร่ก็ จะนู้นอยู่ตรง กลางๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตรงกลางๆแล้วก็จะดูด้วยนะครับว่าวิวภูเขา สวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้ร้อนมากเหงื่อเข้าตาเลยนะครับ นี่ก็เป็นรถทีมงานนะครับเนี่ย ขวางจริงๆนะครับไม่รู้รถใครนะครับรถกำนันโอ้นี่เองนะครับ ดูนะครับนี่ก็ทำเป็นรั้วคาวบอย อ๋อสวยนะครับรั้วคาวบอยนี่ก็เพิ่งจะเริ่มทำนะครับเริ่มทำวันนี้ก็ช่างก็มา ปรับเปลี่ยนมันมีอันล้าวอยู่อันเขาต้องเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็จะ เอาใหม่ใส่ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวก็มาฝังต่อนะครับเพราะฝนมันตกก็เลยไม่ได้ทำงานครับหยุดไป2 วันแล้ว นะครับ ห่างจากถนนลาดยางลงมานะครับประมาณ1 กิโลนะครับโดยประมาณนะถนนลาดยางเส้น อูทอง นะครับเลาขวัญเส้นนั้นนะครับ ลงมาประมาณ1 กิโลไม่ถึงดีนะครับ เป็นถนนลูกรังเข้ามานะครับ แต่โครงการนะครับโครงการมีถนนลาดยางเข้ามาเสริมอีกแล้วนะครับ ก็คอยนะครับคอยติดตามกันให้ดีๆว่า จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นล็อกที่17ไร่มันจะดูรกๆนะครับเขาปลูกข้าวโพดแล้วก็ต้นยูคานะครับ แปลง17ไร่เนี่ย ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ จะมีสระน้ำด้วย นะครับ โอ้โหนะครับด้านลึกอะแต่ผมบอกไว้นะครับ120 เมตรแต่นี่ยังไม่ถึงเลยนะครับเห็นหลักไหมหลักแดงๆนู้นนะครับ มันอาจจะดูไกลไปหน่อย นะครับ ก็อยากให้ท่านเข้ามาชมก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับก่อนที่จะวางเงินจองนะครับมาดูก่อนนะครับว่าถูกใจล็อกไหนนะครับ แต่ว่ามันเหลือแค่ <laughs> 2ล็อกนะครับล็อก5กับ A5 กับ A7 นะครับท่านชอบติดภูเขาก็จอง A5 เลยนะครับหรือจะเอาห่างหน่อยครับก็จอง A7 เข้าไป นี่นะครับ เห็นไหมดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ภูเขาเกือบล้อมรอบเลยนะ มันมีเว้นตรงเนี้ยหน่อยเดียวเนี่ยนะครับเนี่ยแนวเนี้ยหน่อยเดียวด้านซ้ายมือก็จะเห็น ทิวภูเขาแต่ว่ายังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับขวามือก็เป็นทิวภูเขาเนี่ยเห็นไหม โอ้โห เหมือนอยู่กับเขาใหญ่เลยนะครับอยู่บรรยากาศ นะครับ แต่ที่นี่นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ <laughs> คนละอากาศคนละ เขาเรียกอะไร คนละแบบกันนะครับ แต่ว่าภาพออกมานะคล้ายๆกันนะครับ ดินนะครับดินเป็นดิน ร่วนนะครับ ร่วนออกแดงนิดๆนะครับเนี่ยสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ปนทรายหน่อยๆนะครับ แต่หินก้อนใหญ่ๆไม่มีนะ เหมาะนะครับเหมาะปลูกที่พักอาศัยได้นะครับหรือทำการเกษตร ทำเป็นแบบ เขาเรียกอะไร บ้านจัดสรร รีสอร์ทอย่างเงี้ยนะครับ เหมาะทีเดียว ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับติดต่อได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชไม่มีวันหยุดนะครับไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก เจอกันได้นะครับ ใครอยากจะ เจอนะครับที่อื่นหน้าขาวๆก็มานะครับ ติดต่อล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะที่อื่นจะได้ไปซื้อแป้งก่อนรอ นะครับเพราะว่าตอนนี้แป้งหมดเหลือแป้งมันนะครับกำนันโอก็จะไปทำขนมกินหมดแล้ว <laughs> นี่ผมให้ชมนะครับ ภูเขา โอ้โหตอนนี้แดด นะครับครึมๆมาอีกแล้วนะครับมันก็ครึมๆมันจะมืดๆหน่อยภาพนะครับเดี๋ยวเห็นไหม วิวภูเขาสวยนะไฟฟ้านะครับมีประปามีนะครับ นี่นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าหินหรือ น้ำป่าจะไหลหลากนะเพราะว่าเป็นภูเขาที่ ลูกไม่ใหญ่แล้วก็ไม่สูงมากนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำจะไหลมาใส่บ้านท่านนะครับ เพราะว่ามันมีทางน้ำอยู่แล้วนะครับมันไม่ไหลลงมาทางนี้นะครับมันไหลลงมาช่องอื่น นะ ด้านในก็จะเป็น รกๆหน่อยนะครับตอนนี้เจ้าของก็เตรียมนะครับเตรียมมาปรับ ถนน นะครับปรับภูมิทัศน์ให้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็ ล็อกที่7ล็อกที่7 A7 นะครับ A7 ก็ปรับพื้นนี่เห็นไหม เห็นดินเลยนะครับ ก็เป็น แนวทางแนวความคิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็เนี่ยท่านมาล้อมรั้วนะครับล้อมรั้วคอบอยแบบแปลง A4 เนาะ แล้วก็ทำสวนหย่อมเล็กๆนะครับปลูกบ้าน น็อกดาวน์สักหลังหนึ่งนะครับเอาไว้เวลาหน้า ฤดูการท่องเที่ยวนะครับเดือนธันวานะครับหรือจะเป็น เขาเรียกอะไรล่ะรับอากาศเย็นๆนะครับ เมษาก็มาได้นะครับช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ พักผ่อนนะครับเวลาท่านเหน็ดเหนื่อยจากการงานนะครับก็มาพักผ่อนกันนะครับ ปลูกผลไม้รากไม้นะครับปลูกผักไว้ ทานนะครับ เมื่อมีญาติเยิดมาเยี่ยมนะครับก็ เก็บผลไม้ให้ทานนะครับ หรือจะตั้งแคมป์โอ้โหนะครับ เหมาะทีเดียวเลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับถนนก็หินคุกเพิ่งจะถมมาตอนนี้ก็ยังเป็นถนนอยู่นะแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จโครงการยังไม่แล้วเสร็จโครงการนะครับเพราะว่า ฝนมันตกนะครับ ก็เลยหยุดไป2 วันนะครับ เดี๋ยวถ้า หมดนะครับหมดฝนนะครับ พอมันใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับหมดฝนก็จะดำเนินการต่อ นี่นะครับ A7 อยู่ล็อกนี้นะครับนี่เห็นไหม ของ 17 ไร่นะครับ17 ไร่จะมีสระน้ำตรงนี้นะครับ ถามว่า แถวเนี้ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไหมครับมีตลอดเลยนะครับในสระเนี้ย นะครับ นู้นนะครับลึกเข้าไป ยังเหลือนะครับ A7 แล้วก็ A9 ไปแล้ว A9 ไปแล้วคือเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้วยนะครับ ว่ามีคนจองเพราะว่าเขาชอบนะครับห่างจากภูเขาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ ให้อยู่นะครับอยู่ไกลถนนนะครับถนนที่เป็นถนนลูกรังถนนเป็นทางสาธารณะนะครับถนนลูกรังข้างหน้านะครับไม่มีใครปิดได้นะครับ ถนนหน้ากว้าง6 เมตรอันนี้ในที่นะ ในที่ก็จัดล็อกไว้นะครับ ก็เป็นถนน แบ่งเป็นสาธารณะแล้วนะครับ นะครับนี่เป็น A8 A8 ก็ไปแล้วนะครับ เนี่ย A8 ผมให้ดู กว้างๆนะครับว่า มีคนมาจับจองแล้ว นะครับ รอนะครับรอ A5 กับ A7 รอ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้ามาจับจองเข้ามาชมแล้วเข้ามาจับจองกัน เนี่ย อันนี้อยู่โซน A7 A7 A8 นะ เนี่ยจะได้วิวภูเขาแบบนี้ลักษณะแบบนี้เห็นเด่นชัด นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แปลงแบ่งล็อกนะครับเหลือ A5 กับ A7 เหลืออยู่2ล็อกนะครับ อยู่ที่ ตำบลหนองประดูอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ราคานะครับ A5 นะครับ2ไร่2งานนะครับ ไร่ละ 350,000 บาทA7 นะครับเหลือ2ไร่ เศษนิดหน่อย นะครับ ราคาไร่ละ 350,000 เหมือนกัน ท่านชอบใกล้ภูเขาหรือจะเลยออกมาหน่อยก็เข้ามาชมเข้ามาจับจองกันนะครับแล้วพบกับทิศอึ่ง หน้าขาวๆใสๆนะครับ กับตัวเป็นๆ ตรงหน้าที่ได้เลยนะครับเพียงแต่ท่านโทรติดต่อล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวทิศอึ่งจะมาคอยต้อนรับท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับให้ผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับในทุกๆด้านเลยนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับและพบกับทิศอึ่งนะครับ หน้าที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ